มะนาวดองบ๊วยเป็นเครื่องดื่มดับกระหายที่ให้ความสดชื่น ชุ่มคอ แถมยังมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะและลดอาการเจ็บคอได้ แต่กรรมวิธีการทำมะนาวดองบ๊วยยุ่งยากระยะเวลานานกว่ามะนาวดองจะมีความนุ่มและทานได้ทั้งเปลือก ซึ่งผลิตภัณฑ์ทับเที่ยงมะนาวดองบ๊วยที่ถนนรัศดาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนางสิริมาคงเสรีนนท์เล่าให้ฟังว่ามะนาวดองบ๊วยเป็นภูมิปัญญาของคนจีน ส่วนใหญ่คนจีนจะดองมะนาวเพื่อนำมาปรุงเป็นอาหาร ซึ่งระยะเวลาในการดองประมาณ 3 ปี ถึงจะสามารถนำมารับประทานได้
ค่ะ เครื่องดื่มเข้มข้นทับเที่ยงมะนาวดองบ๊วยนะคะ ตัวมะนาวดองบ๊วยนะคะ เป็นภูมิปัญญาของคนจีนนะคะ ซึ่งบรรพบุรุษของครอบครัวเราก็มาจากเมืองจีนนะคะ ก็จะเป็นชาวจีนแต้จิ๋วนะคะ เราก็จะได้รับภูมิปัญญานี้สืบทอดกันมานะคะ มะนาวดองนะคะ ปกติก็คือเราจะดองมะนาวเพื่อเป็นการถนอมอาหารเก็บรักษานะคะ แล้วเอามาปรุงอาหาร นอกจากนี้นะคะ คนจีนเวลาลูกหลานหรือคนในบ้านไม่สบายนะคะ ก็จะนำมะนาวดองนี่แหละค่ะ เอามาบดกับน้ำตาลทราย เติมน้ำร้อนทาน เพื่อช่วยในการบรรเทาอาการไอระคายคอ แล้วก็ช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีเลยอะค่ะ
นอกจากนี้น้ำมะนาวดองบ๊วยยังสามารถประยุกต์ทำเป็นเมนูอื่นได้ เช่น ทำเป็นน้ำจิ้มสำหรับของทอด ทำเป็นแยมทาขนมปัง และทำเป็นค็อกเทลได้ด้วย
เครื่องดื่มเข้มข้นทับเที่ยงมะนาวดองบ๊วยของเรานะคะ สามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่ม ชงทานได้ทั้งร้อน เย็น ผสมโซดา จุดเด่นที่ทำให้เราแตกต่างกับผู้ผลิตรายอื่นนะคะ เนื่องจากว่ามะนาวดองตามท้องตลาดในปัจจุบันในสังคมที่เร่งรีบนะคะ การดองมะนาวจะใช้เวลาสั้นเพื่อที่จะใช้สำหรับการประกอบอาหารเท่านั้นนะคะ แต่จุดหลักของเราก็คือเราอยากสืบทอดภูมิปัญญานะคะ เพราะว่าในเรื่องของระยะเวลาที่ดองนานประโยชน์ของมันก็คือมันจะช่วยลดความขมของเปลือกมะนาว และที่สำคัญก็คือเม็ดมะนาวด้วยนะคะ
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมทับเที่ยงมะนาวดองบ๊วย ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียมต่อไป